อะไรนะ ฝึกสำเร็จแล้วงั้นเหรอ เวลายังผ่านไปไม่ถึงหนึ่งก้านธูปด้วยซ้ำ ข้าจะต้องได้ยินผิดไปแน่ๆ เจียงเฉินเจ้านั้นยังเด็กอยู่ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกนะ แต่เจ้าไม่ควรโกหกเพื่อที่จะรักษาหน้าของตัวเองเอาไว้ ใช่แล้วหนทางของท่านยังอีกยาวไกล เจ้าอาจจะพูดออกมาด้วยความคึกคะนอง พวกเราเข้าใจ จำไว้การโกหกเป็นสิ่งไม่ดี ก็ได้ในเมื่อพวกท่านไม่เชื่อข้า ข้าจะพิสูจน์ให้พวกท่านดู เจียงเฉินเจ้าอย่าได้ใส่ใจ เดี๋ยวมันจะส่งผลร้ายต่อภายในของเจ้า เกิดอะไรขึ้น เจียงเฉิน เจ้าปรับแต่งเคล็ดวิชาสามสายฟ้าสังหารแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกงั้นเหรอ เป็นยังไงล่ะท่านลุง ทีงี้จะเชื่อที่ข้าพูดได้หรือยัง นี่มันน่าเหลือเชื่อมาก หลงเทียนจุน ขนาดพี่ใหญ่นั้นฝึกได้ถึงขั้นสุดยอดแล้วแต่พลังยังเทียบเท่าเจ้าไม่ได้เลย แกพูดอะไรออกมา บางอย่างแกควรเก็บไว้ในใจดีกว่าพูดมันออกมา พี่ใหญ่ทำไมท่านถึงไม่ยอมรับความจริงบ้างล่ะ อย่ามาพูดบ้าๆท่านลุงหลังจากที่ข้าได้ศึกษามันอย่างละเอียดแล้ว ที่จริงแล้วปัญหาคือการที่ท่านไม่พบบางสิ่งในระหว่างการฝึกฝน ฮะจะว่าไงนะ ข้าจะลองดู สามสายฟ้าสังหาร ฮ่าฮ่าฮ่ามันได้ผลจริงๆ เจียงเฉินเจ้าช่วยชี้แนะข้าด้วย ดูกล้ามเนื้อแขนข้าให้ที ข้ารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของข้ามีปัญหา เจ้ามีวรยุทธ์จะสอนให้ข้าหรือเปล่า ค่อยๆทีละคนครับ สำหรับท่านอาท่านนั้นเน้นใช้พลังมากเกินไป ท่านควรที่จะมองการเคลื่อนไหวของศัตรูด้วย เป็นเช่นนั้นเองหรือ หลังจากนี้ท่าน